สวัสดีครับ ก็กลับมาอยู่ในเกม dragonheir เนาะ ก็จากตอนที่แล้วเนาะ เราจัดการมังกรกลูมักสำเร็จแล้วเนาะ ก็จริงๆมันมีเนื้อเรื่องต่อแหละ แต่ว่าผมอยากจะไปเล่นเนื้อเรื่องของอ่าตัวกิจกรรมใหม่เนาะ อ่าไม่ใช่กิจกรรมใหม่หรอกเป็นอีเวนต์แหละ ก็เป็นอีเวนต์เนี้ย อีเวนต์อ่าไล่ล่าปีศาจเนาะของอ่า อันนี้เนาะ ก็เลยอ่ะโอเค เราจะไปทำเนื้อเรื่องกันเนาะ เนื้อเรื่องของอันนี้เนาะ ว่ามันจะเป็นยังไง เออ เอามันหายไปไหนแล้ววะ เฮ้ย มันคืออะไรวะ อันนี้แหละ อันนี้แหละไล่ล่าปีศาจเนี่ย โอเค เราก็จะไปจัดการเนาะ ก็เดี๋ยวไปเริ่มกันเลยแล้วกัน ก็ อ่า มันจะเริ่มต้นที่ตรงนี้เนาะ ที่เมืองอาบอเทียนะครับ นะครับ อาบอเทีย นี่นี่เห็นไหม โอเค อาจจะมาเริ่ม quest ตรงนี้กัน มา เราเริ่มกันเลย โอเค น่าจะที่นี่ นะครับ ผู้ประสานงานอีกาสีเลือดนะ ยินดีต้อนรับสู่อีกาสีเลือด ที่ใดมีเจตจำนนที่นั่นย่อมมีหนทาง ขอรายละเอียดกับเกี่ยวกับข้อมูลคำขอเนาะ
Ah, you're finally here.
ในที่สุดท่านก็ มา
The Lord of the Nobility has recently posted a lucrative assignment.
หลอดผู้หนึ่งส่ง คำขอ ที่ให้ค่าตอบแทนสูงมากเข้า มา
I have reserved it especially for you.
ข้าเก็บไว้ท่านโดย เฉพาะ
His family's priceless valuables were stolen by thieves.
ของล้ำค่าประจำตระกูล
A hefty reward is offered to adventurers who capture the thieves
ของเขา ถูกขโมยไปนัก ผจญภัย ที่จับหัวขโมย
and recover his possessions.
และนำของเขากลับคืนมาได้จะได้รับรางวัลก้อนใหญ่ อ่า โอเครับคำขอดีแล้ว
Very well. The client is in the castle.
ผู้ว่าจ้างอยู่ใน ปราสาทท่าน
You may approach him for any details.
สามารถเข้าไปหาเขาเพื่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ โอเค นี่ก็น่าจะเริ่ม quest นี้แล้วเนาะ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปถามนะครับในปราสาท โอเค ฮอริ ฮอราทิโอ ผู้ทรงเกียรติ อ่ะ คุยเขา ท่านเป็นลูกค้าใช่หรือไม่
Another new adventurer.
นักผจญภัยมา ใหม่กันเหรอ
Still nothing has been found,
ขนาดคนเป็นร้อยแห่กัน
yet hundreds of people have shown up.
มา ก็ยังไม่เจออะไร
Be swift with your questions, and when you're done, get on with the search.
มี อะไรก็รีบถาม ถ้าพอใจแล้วก็รีบ ใส่หัวเอาไปทำภารกิจซะ
If any harm befalls me valuables, I'll reduce the reward.
ถ้าของของ ข้ามีอะไรเสียหายแม้แต่นิดเดียวแล้วก็ข้าหักรางวัลเจ้าแน่ อืม ไอ้นี่มันน่ากระทืบมากเลยนะ ฮอ ฮอลาทิโอ อ่ะ ของช่างไอ้หน้าหมา ชื่อตั้งชื่อไอ้หน้าหมาแล้วกันนะครับ ของที่หายไปคืออะไร
The thieves stole me precious ancestral ring.
โจรมันเอาแหวนประจำตระกูลของ ข้าไป พวกบ้าน นอกอย่าง
It would take ten lifetimes of savings
เจ้าต้องเก็บเงินไปสิบชั่วโคตรนั่นแหละถึงจะ มีได้โห
for a peasant like you.
ไอ้ หน้าหมาเอ้ย
I sent it for valuation a few days ago.
ไม่กี่วันก่อนข้าส่งมันให้ นักประเมินราคาตรวจสอบให้ เขา บอกว่า
Appraisers the said it Great magical power.
อัญมณีที่หัว แหวนมีเวทมนต์
Perhaps it was then the thieves' notice was aroused.
อันทรงพลังอยู่บางทีอาจจะเป็นตอนนั้นแหละที่มันเข้าตาเจ้าพวกหัวขโมย อ่า มีคนรับความเมื่อไหร่
Indeed, a good many folk have been to and froen the past half month.
ครึ่งเดือนวัน นี้มีคนเที่ยวไปเที่ยวมามากมาย เจ้า คง ไม่ได้คิด
You didn't think a reward was based on headcount, did you?
ว่าเงินรางวัล มันน่าตามจำนวนคนนะ มันจะไปพวกนั้นหาเบาะแสไม่เจอเลยนี่
Hm. They heard the thief had fled into the Windspur Forest,
พวกเขาได้ยินว่าหัวขโมยหนีเข้าไปในป่าวินสเปอร์
then promised to recover the treasure. The result?
แล้วก็บอกว่าจะไปชิงสมบัติกลับมา ผลลัพธ์เป็นยังไงล่ะ
Not a single one returned.
ไม่มีใครกลับมาสักคน ข้าบอก แล้วถ้ารับมือสัตว์
I told them they can't handle the Windspur Forest's monsters.
ประหลาดในป่าวิสเปอร์ไม่ได้ ก็ไม่ต้องรับงานนี้
Then don't.
แบบนี้นี่เอง ข้าจะพยายามเต็มที่ ในการนำของที่หายกลับคืนมา อย่างน้อยท่านควรเคารพนักผจญภัยบ้าง หึ
Respect is given to those who earn it.
ข้าจะ เคารพคนที่ควรเคารพเท่านั้น
I hope you're not all talk.
ข้าหวังว่าเจ้าจะไม่ได้ดีแต่พูดหรอกนะ อ่า โอเค ไปเราไปป่าวิสเปอร์กัน ก็ถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยก็น่าจะมีไอ้พวกไอ้นี่นะ ซิลแวนฟิวรี่นะ แต่ว่าตอนนี้ไปผุดไปเกิดกันหมดแล้วแหละ
Rightfully rewarded.
ตระกูล ซิลแวนฟิวรี่นะ อาจจะเราเก็บของระหว่างทาง ไม่ได้เดินแถวนี้นานมากแล้ว
Rightfully rewarded.
แก๊งทหารเนาะ อ่า ข้าได้ยินว่ามีสัตว์ประหลาดโจมตีมนุษย์อีกแล้ว อ๋อ อัปเดต patch เนาะ สัตว์ประหลาดจะไม่ใช่ไอ้ซิลแวนฟิวรี่ละ อาจจะเป็นอย่างอื่นแทน
Rightfully rewarded.
โอเค ไป โอ้ย ผมไม่ได้เปิดวาร์ปไปเหรอ อ่า ยากละ อ่าฮะ อ่ะ ไม่เป็นไร ไม่เปิดวาร์ปเราก็เข้าปกตินั่นแหละ มาคุยกับองครักษ์ดิ อ๋อ ซิลแวนฟิวรี่มันตายหมดแล้วพ่อหนุ่ม โอเค ผมต้องไปเปิดวาร์ปก่อน ผมไม่ได้เปิดประตูวาร์ปได้ไงวะ เฮ้ย จะมีตัวอะไรอยู่นั้นอะ โอเคไป monster สมัยไหนวะเนี่ย โอ้โห สมัยแบบ โอเค อ่ะ เอา เอาเจ๊แกหลบมาหน่อย เนาะ แล้วก็บวกเลย นี่ผมไม่ได้เข้ามาเคลียร์ได้ไงวะเนี่ย งงกันนะเนี่ย
Everything is under.
โอเค ผมพลาดไปได้ไงวะ ไม่ได้มาเคลียร์ตรงนี้ โอเค อะไรวะเนี่ย
Rightfully rewarded.
อะไรวะเนี่ย
Rightfully rewarded.
โอ้โห แต่สมัยไหนวะเนี่ย โอ้โห อ๋อ โอเค โอเค เดี๋ยวเอาพวกนี้เอาก่อน ก็เอา อ่ะ ไหนๆก็ตัวนี้ละ เอา
You are going nowhere, other down to ashes.
เอาพ่อหนุ่ม เอาพ่อหนุ่ม เออริสมาเล่นนะหน่อย เออริสมันทำอะไรได้นะ เออริส ก็ยิงไฟเหมือนเรายิง เหมือนตัวเอกเรายิง
Great.
โอเค เรียบร้อย โอเค เดี๋ยวเราน่าจะไปเริ่ม quest
Forest is still and silent.
ป่าที่เงียบสงัดไร้เสียงมีเพียงกลิ่นสาบมันจางลอย มาตามลม
Just ahead, you catch the scent of danger.
ท่านรู้สึกหรือเห็นอะไรท่านควรเดินต่อไปด้วย ความระมัดระวัง
It is
โอ้ เปิดแมป ใหม่แล้วเนาะ
A pack of monsters you have never seen before.
ฝูงสัตว์ ประหลาดที่ไม่เคย พบเห็น กีดขวางเส้นทางเบื้องหน้าท่าน เอาว่ะ เงาป่า
Rightfully rewarded.
ได้รับรางวัลโดยชอบธรรมมาคุยกับพ่อหนุ่มคนนี้หน่อย สู้เลยเหรอ อุ้ยเวลร้อย เวลร้อยเลยเหรอ เดี๋ยวนะ อ๋อ ผมรู้แล้ว
Prepare to charge!
มันน่าจะเป็นในนี่แน่เลย
Don't rush. Slow down.
แป๊บนึงนะ โอเค เดี๋ยวผมได้ลองด้วย อ่ะ ไหนๆ ผมก็จะจัดทีมป่าเถื่อนแล้ว เดี๋ยวลองทีมป่าเถื่อนกัน เนาะ
You are going nowhere, other down to ashes.
น่าจะประมาณนี้ แล้วก็เอาเจฮิวผมอยู่ไหนเนี่ย อ้าว เอ็กซันดรา
I shall spare no effort.
อ่า อันนี้เนาะ นี่ก็เป็นตัวแท้ง อันนี้มี เขาเรียกว่าอะไรนะ ป่าเถื่อน อยู่ทั้งหมดเลยเนาะ แต่ว่า เดี๋ยวดูก่อนทำอะไรได้นกพวกนี้ สตันอ่ะ อ่ะ เดี๋ยวลองเล่นดู โอเค ป่ะ เปิดอัตโนมัติเลยก็ได้
I am here.
Stay positive. Be happy.
Tolls for you.
ติดป่าเถื่อนหมด โอเค โอเค สำรวจกรงเล็บและฟันของสัตว์ประหลาดนะครับ
You carefully inspect the monster's claws, teeth, and limbs,
ท่านมองดูกรงเล็บและฟันและแขนขาสัตว์ประหลาดอย่างละเอียด ท่านแน่ใจว่าไม่เคยเห็นหรือ ได้ยินข่าวลือสัตว์
certain that you've never seen such a monstrosity.
ประหลาดที่โหดร้าย เพียงนี้มาก่อน
Yet, for some reason,
จากนั้นสัญชาตญาณท่านก็บอกว่า
your intuition tells you
นี่มันเป็นคนต่างแดน ตรวจสอบสูงที่ลงเรือ
this. You find scraps of blood-stained human clothing.
ท่านพบเศษเสื้อผ้ามนุษย์ที่เปื้อนเลือดบนซากสัตว์ประหลาด
It They mutilated a fair number of people passing by.
ดู เหมือนมันจะฉีกแขนขาของ ผู้คน ที่ผ่านมาพายผ่านไปมาไม่น้อยนะบางที
Perhaps even those adventurers who came in search of the treasure.
แม้แต่นักผจญภัยที่รับงานนี้ก็ตกเป็นเหยื่อของมันด้วย อ่าสรุปผลเนาะพระสูงน่า
That despicable noble will reward you handsomely for that.
รังเกียจคนนั้นจะมาให้รางวัลท่านหาก ไม่มีอะไรกลับไป
You note down the details to pass on to the Crimson Crow
ท่านบันทึกรายละเอียดทั้งหมด เพื่อส่งต่อให้ กลุ่มอีกา
in a bid to avoid further
สีเลือดดำเนินการต่อไป โอเค
Save me! Please help!
ช่วยข้าด้วยช่วยทีอ่ะตัวอะไรมาวะนะ
Monsters run riot in the forest!
สัตว์ประหลาดอาละวาดอยู่ในป่าอ่าโอเค ตัวอะไรวะนะแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมขอแต่งตัวตัวละคร
Sorry I'm late.
เออร์ลิสหน่อย นั่นไงผมว่าละมันไม่ได้แต่ง
Knowledge brings composure.
I may always
ไอ้สักไอ้นี่ก็ไม่ได้แต่งเหมือนกัน อ่ะเดี๋ยวขอแต่งตัวให้มันสักหน่อยนะครับ ก็ปรับแต่ง โอเคก็บวกไปเลยเอ่อตอนนี้ผมคิดคร่าวๆนะว่าน่าจะเล่นสายอ่าอ่าแบบเน้นแบบใช้ skill ถี่ๆเนาะดังนั้นผมคิดว่าเซตนี้น่าจะได้อยู่นะ ก็คือใส่เน้นความเร็วในการจมความเร็วในการนี้เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะ ความเร็วในการใช้ skill เนาะแต่ว่าตอนนี้อุปกรณ์ผมน่าจะไม่พอดังนั้นเซตที่ได้เนี่ยมันอาจจะไม่ได้เป๊ะนะ เดี๋ยวต้องไปฟาร์มของ เอาประมาณนี้ไปก่อนนะครับ โอเค อ่ะ ประมาณนี้ไปก่อน สวมไปก่อน เผื่อได้เอาไปบูเนาะ
I may always be on the run.
แล้วก็
Knowledge brings composure,
พ่อหนุ่มพ่อหนุ่มอัพ เวลได้ด้วยเหรอ
especially during chaotic war times.
อ่า ไป อัพเวลให้มันหน่อยนะ ต้องไปฟาร์มหลายอย่างนะครับ ฟาร์มทั้ง อ่า ตัว เรียกว่าอะไรนะ ตัวยา ตัวอาวุธก็ต้องฟาร์มให้เขาเนาะ ตอนนี้ไม่มี อันนี้กันก็ใส่เซตไอ้นี่ไปก่อนแล้วกันเนาะ เซต เซตบวกแล้วแค่สิบสองเนาะ เซตเลือดดานอะไรเงี้ย เอาเซตนี้ไปก่อนแล้วกันนะ ส่วนเซตดีกว่านี้เดี๋ยวค่อยทำให้นะครับ ทำประมาณนี้ไปก่อนเวลเอง อย่างน้อยนะ
Battle is ended.
โอเค เก็บของก่อน มีอะไรบ้างเลยนะ เขือเทศอาบาเทีย อ่ะ โอเค เอ้ย
Beware, it's a trap!
ระวัง มันเป็นกับดัก ใส่เกินไปแล้ว โอ้อ้าว เป็น อ้าว เวรกรรม อ้าว ผมโดนหลอก มันเป็นไอ้นี่ซะงั้น เขาเรียกว่าอะไรนะ มันเป็นตัวหลอกซะงั้น อ่ะ อาจจะประมาณนี้ ครับ
Try to hurt me! Stay positive. Be happy!
โอเค
Come on, Guinevere.
ป่าติดป่าเถื่อนกันเต็มที่นะครับ อันนี้ โอเค อันนี้คุยกับใคร พี่คนนี้คือใครครับ ขอบคุณที่ยื่นมือมาช่วยสำหรับนี้กำลังยากไม่ เบา
You're welcome.
ด้วยความ ยินดีอ๋อ
Vrocks and Glabrezus are extremely dangerous.
ชื่อดริสเนาะ ร็อกและกาเบซูเนี่ย อันตรายมาก
Glabrezus are especially adept at deceiving their prey with magical confusion.
กาเบซูถนัดการ ใช้เวทมนต์หลอกให้เหยื่อสับสน คนที่ไม่เคยเจอมันมาก่อนมักเสียท่า
A first-timer is prone to be a victim.
ลูกไม้นี้แต่ไม่ต้องกลัวไปหรอกท่านนักรบ
Nonetheless, you're quite the fighter.
เอ้ยท่านเป็นใครวะอยู่ดีมาชวนคุยเนี่ยดริสนะ ครับ
My name is Drizzt Do'Urden.
ข้าคือดริส ดูเออร์เดน
It's a pleasure to meet you.
ยินดีที่รู้จัก ข้าชื่นชมผู้
I appreciate those who have a
มีพรสวรรค์ด้านการต่อสู้
flair for...
ข้าแปลกใจที่เห็นท่านมีความสุขใต้แสงแดดแบบนี้ จะบอกว่าพิเศษมากก็ว่าได้ เพราะเพื่อนร่วมเผ่าของท่านส่วนใหญ่ชอบอยู่ใต้ดิน
The sunlight can make me feel a little out of sorts, but
แสงแดดทำให้ข้ารู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ข้าชอบ อยู่บน
I much prefer life on the surface.
ผิวดินมากกว่านะ นั่นคือเสือดำนั่นเหรอ
My dear companion Guenhwyvar.
คู่หูที่รักของข้า เกวนไฮวา
She didn't scare you, did she?
นางคงไม่ได้ทำให้เจ้ากลัวใช่ไหม
The Black Panther affectionately leans into Drizzt.
แบล็คแพนเทอร์โน้มตัวเข้าหาดิสอย่างรักใคร่
Have no fear, she's very intelligent.
อย่ากลัว อย่าหวาดกลัวเลยนางฉลาด
We've been journeying together for a long time.
มากเราเดินทางด้วยกันมานาน
Guenhwyvar is my finest comrade in arms.
เกวนไฮวา เป็น อ่า เป็นสหายที่ดีที่สุดของข้า สัตว์ประหลาดไม่ทราบชนิด ถ้ามันพูดว่าร็อกและกราเบซู งั้นเหรอ นี่เป็นชื่อสัตว์ประหลาด นี่เป็นชื่อของสัตว์ประหลาดพวกนี้ใช่ไหม
That's right.
ใช่แล้ว พวกมันเป็น สมุนของปีศาจในห้วงลึก
They are the abyssal demon's pawns, descended from the infinite layers of the abyss.
ห้วงลึก ที่ลงมาจากชั้นอนันต์ แห่งห้วงลึ
They were summoned to this plane by someone with malicious intent.
ก พวกมันถูกอัญเชิญมาโลกนี้ โดยพวกที่มีเจตนาร้าย ชั้นอนันต์แห่งห้วงลึก คืออะไร วะ
That's a long story.
เขาว่า เรื่องมันยาวนะ
I think...
ฮัวฮู
Oh, you're tired, aren't you, Guenhwyvar?
อ๋อเจ้าเหนื่อยแล้วสินะ เกวนไฮอา
Oh, she hails from the astral plane and requires a timely return to rest.
นางมาจากโลกดารา ต้องกลับไปพัก ตามเวลานะเราหาที่พักกัน ก่อนดีไหม
Why don't we find a place to rest ourselves before we continue this conversation?
แล้วค่อยมาคุยเรื่องนี้กันต่อ โอเค เฮียไป นำผมไปเลย อ่า ดูสิ ถวายแล้วจะได้อะไร อ่ะ ได้สาม ได้อะไรมา โถ แกงโจมตี ทำเองก็ได้เนี่ย วัด โอเค มีบางอย่างที่แวววับดึงดูดสายตาของท่าน เอาเป็นสมบัติ โอเค เก็บก่อนนะ เก็บก่อน
Rightfully rewarded.
Signs of battle linger in the camp. Scattered alongside the fresh blood are assorted debris,
สัญญาณการต่อสู้ ยัง คงตกค้างและอิงอยู่ในค่าย สิ่งที่จะกระจายอยู่กับ
such as fabric, chunks of wood,
คราบเลือดสดคือ เศษวัสดุสารพัดและเศษผ้า
and metal wire.
เศษไม้ และเศษลวด อ่า ใช้อินดู อ๋อ โอเค ยี่สิบเนาะ ผ่าน ท่านเริ่มเข้าใจแล้วปฏิปต่อเรื่องราวได้
The heraldic crest engraved into this ragged block of wood.
ตราประจำประตูที่ สลักบนไม้ทรงๆ แห่งนี้ท่านเคยเห็นมันบนตัว ชนชั้นสูงอาโบ
You once saw it on an Arborte.
เทียพวกนั้น
This was once the camp of that band of thieves.
ที่นี่เคยเป็นค่ายของพวกแก๊ง หัวขโมย หลังจากขโมยสมบัติแล้วกลับมาที่นี่พวกมันถูกโจมตีและบางที
After they stole the treasure and returned here,
ผู้โจมตีอาจจะเป็น ปีศาจป่าก็ได้
they...
อ๋อ โอเค อ่ะ เดี๋ยวคุย พูดถึงสิ่งที่ ท่านพบ
You give Drizzt a brief account of the assignment and the thieves.
ท่านเล่าเรื่องภารกิจ กับเรื่องหัว ขโมยให้ดริดฟังสั้นๆ
I see.
แบบนี้นี่เอง ข้ากำลังแกะรอย
I was also tracking those demons.
ปีศาจพวกนั้นเหมือนกัน นั่น เป็นส่วนหนึ่ง
That's a part of a long story I'm going to tell you.
ของเรื่องยาวที่ข้าจะเล่าให้ท่านฟัง โอเค อะไรวะเนี่ย เอาล่ะ เรานั่งมาคุยกันดีไหม ทั้งเรื่องปีศาจแล้วก็เรื่องท่าน
Of course.
ได้แน่นอน
What do you wish to know?
ท่านอยากรู้อะไรล่ะ เกี่ยวกับโลกอื่นนั้น แล้วอะไรที่ท่านพูดถึงก่อนหน้านี้ เรื่องปีศาจที่มาจากโลกอื่นน่ะ
They hail from the infinite layers of the abyss.
พวกมันมาจาก ชั้นอนันต์ แห่งห้วงลึกไม่มีทางที่พวกมันจะเล็ดลอดมา
There's no easy way into the material plane from there, not for them.
จากลอดเข้ามาแห่งมายังโลกแห่งวัตถุได้ง่ายๆ เว้น แต่ว่าจะมีบาง
Someone with ill intent must have used a demon summoning spell to bring them here.
คนที่มีเจตนา ร้ายใช้เวทอัญเชิญ ปีศาจเพื่อเรียกพวกมันเข้ามาที่นี่ ท่านรู้ได้อย่างไร เว้นแต่ว่าท่านเองก็
I too
ข้าเอง ก็มาจากโลกอื่น
come from another plane.
ข้าได้ยิน คำขอร้อง
I heard a mysterious plea from a girl here in Adenthia,
ปริศนาจากเด็กผู้หญิงคนหนึ่งในอเดนเทีย และก็ได้ยินเรื่องเลวร้ายที่ศัตรูของข้าก่อไว้
and learned of my enemy's evil doing in this land.
ในดินแดนนี้
Here I am,
ข้าจึงมาที่นี่เพื่อขับ ไล่เขากลับไป
intending to drive him back into the abyss once more.
ยังห้วงลึกอีกครั้ง เรื่องอริของท่าน
He is a powerful Balor by the name of Errtu.
เขาเป็น บาลอที่ทรง พลัง
Many times my home and friends have been tormented by him in his pursuit of power.
ชื่อว่าเออร์ทู หลาย ครั้งที่บ้านของข้า และสหายได้รับความเดือดร้อนจากการแสวงหาอำนาจของเขา
My friends and I exhausted ourselves in banishing him from the material plane,
ข้ากับสหายทุ่มเท ทุกสิ่ง ร่วมกันเนรเทศมันจาก โลกแห่งวัตถุ
sowing our conflict everlasting.
ก่อให้เกิดความขัดแย้งชั่วกาลประวัติศาสตร์ ความข้องเกี่ยวระหว่างปีศาจและเออร์ทูงั้นเหรอ พวกพิธีกรรมปีศาจในป่าจะเกี่ยวข้องกับเจ้าบาลอนี่ไหม
That is what I believe.
ข้าเชื่อเช่นนั้น ข้า จึงมาที่นี่เพื่อหาเบาะแส
So I came here in search of clues. As it happens, I was thinking,
อันที่จริงข้าคิดอยู่
since our goals both involve demons, perhaps we could join forces.
ในเมื่อเรามีเป้าหมายทั้งสอง ในเมื่อเป้าหมายของเราทั้งสองเกี่ยวข้องกับพวกปีศาจใหญ่ไม่ร่วมกำลังกัน
Being unfamiliar with Adenthia,
พอดีข้าไม่คุ้นเคยกับเรนเทียสัก เท่า ไหร่ ข้าได้ยิน
I couldn't be happier to have the companionship of local adventurers.
ข้าจะยินดีอย่างยิ่งหากได้นักผจญภัยท้องถิ่นมาร่วมเดินทาง
And I imagine you could use a helping hand with hard-earned knowledge of these demons.
และข้าคิดว่า ท่านต้องการผู้ ช่วยที่มีความรู้จากการปีศาจพวกนี้ แน่นอนด้วยความยินดียิ่ง
<sighs> Wonderful.
พิเศษเลยหลังพักผ่อนแล้ว เราจะล่าปีศาจพวกนี้กัน
Once we're rested,
ต่อโดยตามรอยเลือดนั้น
let's resume our pursuit of demons by...
ไป โอเค นะครับ ก็เราได้รู้คร่าวๆเนาะว่าเฮียดิสเนี่ยเขามาจาก อ่า อีกโลกหนึ่งเนาะ มันเหมือนประมาณว่า ผมว่ามันมีแบบ หลายๆ เขาเรียกว่าหลายๆโลกเนาะ เหมือนแบบ ถ้ามองเป็นมาเวลก็เหมือน multiverse อะไรประมาณเนี้ยนะ ก็คือแต่ละโลกเนี่ยก็จะมีเหมือนแบบ ธีมของตัวเองเนาะ อะไรประมาณนั้นน่ะ ไอ อ่า ไอตัวโลกของนี้เนี่ยก็จะน่าจะมีปีศาจเนาะ แล้วเขาก็บอกว่าเฮ้ย ปีศาจเนี่ยมันไม่น่าจะสามารถถูก หมายถึงว่าน่าจะข้ามมาเองไม่ได้เนี่ย พอมันข้ามมาเองไม่ได้เนี่ย ก็ พอมันข้ามมาเองไม่ได้ มันต้องมีคนอัญเชิญ ซึ่ง เฮียแกก็บอกว่า นั่นแหละ มันมีคนอัญเชิญเนาะ ก็เป็น น่าจะเป็นคู่อริของตัวมันเองแหละ เออ
Rightfully rewarded.
ผมไม่มั่นใจนะว่าใครเป็นคนอัญเชิญ แต่ว่าเขาก็พูดถึงคู่อริของเขา เออ ซึ่งคู่อริเขาเนี่ยน่าจะเกี่ยวข้องกับการอัญเชิญนี้เนาะ ไป นี่เรามาเจอละสาวกลัทธิ เดี๋ยวนะ ไอ้สาวกลัทธินี้ มัน
Be careful. They're using the ring and blood as a catalyst to summon the demons.
ลงนะพวกมันกำลังใช้แหวนกับเลือดเป็นตัวแร่งอัญเชิญพวกปีศาจ อ่า ผมว่า สาวกลัทธิ ไอ้สาวกลัทธิเนี่ยมันใช่ไอ้ลัทธิอะไรนะ จำชื่อภาษาอังกฤษไม่ได้ละ ไอ้ลัทธิ ของบุตรแห่งความโกลาหลหรือเปล่าไม่มั่นใจเนาะ กาบะ กาเบรุส โอเค สตัน สตันเหมือนกัน อันนี้ เมื่อฮีโร่ใช้ skill อ๋อ โอเค เก้าช่องรอบตัว อู้ห้ามฮิวเลยเหรอ ถ้าห้ามฮิวอย่างนี้ ก็ควรที่จะต้องรีบปิดเกมมาวะ ถ้างั้น อ่ะ โอเค ถ้าทีมห้ามฮิว ก็เน้นโจมตีไปเลยแล้วกัน มา มา เพราะว่าทีมเน้นโจมไอ้นี่เนาะ ผมเห็นมันมีแบบห้ามไอ้นี่อยู่
Eat flame, idiots!
เห็นมันมีห้ามฮิวแล้วงั้นก็บวกยับไปเลยแล้วกัน เปิดทีมแบบบวกยับไปเลย
You dare disturb the Inferno summoning?
เจ้ากล้าทำลาย
Master shan't spare
พิธีอัญเชิญไฟนรกอย่างนั้นเหรอ นายท่านไม่ไว้ชีวิตเจ้าแน่ คอยดูให้ดีเถอะ ท่านจะผ่านว่าไม่เจ้าจนกลายเป็นเท่าฐานในพริบตา ใครเป็นหัวหน้ามึงวะ ดริสนายท่านเหรอเจ้าหมายถึง
Do you mean Ertu?
เออร์ทูเหรอ
The nerve to speak that name!
ช่างบังอาจ ที่จะเอ่ยนามนั้นออกมา
Don't even try it.
เฮ้อ อย่า แม้แต่จะลองไม่ว่า เจ้าจะทำอะไรข้าไม่วันทรยศผู้เป็นนายของข้า
No matter what you do, I'll never master.
อ่าฮะ อ่าผมว่าใช้ค่าวิสเนาะหาจุดอ่อนของไอ้พวกลัทธิ นี่ผมมีสองทอย เอฟแปดร้อยยี่สิบโอเครอดไป หาจุดอ่อนมัน ท่านจำความหวาดกลัวสุดขีดที่เขามีต่อเกวนไฮวาได้ในระหว่างการต่อสู้ อ่ะบอกให้เรียก นี่ดริส ให้เจ้าเหมียวยักษ์ของเจ้าออกมาช่วย
She's not my big
นางไม่ใช่แมวตัวใหญ่ของข้า
Guinevere. Would you mind stepping in?
เกวนไฮอาเข้ามาช่วยหน่อยได้ไหม กลัว เอาแบ็คแพนเทอร์มาขู่
Ah! Don't, don't bite me! Don't bite me!
<laughs> ไอหากลัวกลัวแบ็คแพนเทอร์ใช่อาอย่ากัดข้าอย่ากัดข้าถ้าเจ้าไม่ทำตามคำสั่งข้าเจ้าเหมียวนี่ จะเลิกบอมือกับเจ้าดริส เจ้าถือไม้หักเวนอาจะได้ของว่างเพิ่มเติม
She doesn't normally engage in such things, but
ปกตินางไม่ ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องแบบนี้แต่นาง คงเป็นข้อยกเว้นให้
she'd make an exception for you.
เจ้า
Don't eat me!
อย่ากินข้าข้าจะบอกทุกอย่าง
I'll tell you everything.
เกี่ยวกับเออร์ทู
The master whom you're referring to
นายท่านที่เจ้าหมาย ถึงคือ
is heir to the Balor, isn't it?
ปีศาจ บาลอเออร์ทูใช่ไหม
Yes,
ใช่ถูกแล้วนายท่าน
Not long ago, the master arrived in this world.
ได้ส่ง เอ้ยนายท่านได้ลงมาสู่โลก
In admiration of his matchless power,
เมื่อไม่นานมานี้ด้วยความ ชื่นชมพลังและเดียมทามเราจึงเลือกรับใช้ท่าน
Where is Errtu now?
ตอนนี้เออร์ทูอยู่ไหน
My low rank makes it impossible for me to meet the master.
อันดับชั้นของ ข้ามันต่ำต้อยเสียจนไม่อาจเข้า พบ นายท่านได้
All I know is that he's established a temple in Tenebria,
สิ่งที่ข้ารู้มีเพียงเขาสร้าง
but I don't know the exact location.
วิหารไว้ในเทนีเบรีย แต่ข้าไม่รู้ที่ตั้งแน่นอนหรอกนะ ข้าสาบานได้ เกี่ยวกับการอัญเชิญปีศาจ
You summon demons on Errtu's orders?
เจ้าอัญเชิญปีศาจตามคำ สั่งของเออร์ทูงั้นเหรอ
What is his goal?
เขามีเป้าหมาย อะไร
The master ordered us to scour the region for curiosities and rare treasures.
นาย ท่านสั่งให้เราพลิกแผ่นดิน หาปรากฏการณ์ประหลาดและสมบัติหายาก
Those with weak magic are used in a spell cast by the master to summon demons and spread the Order's power.
สิ่งที่มีว่าอ่อนแอจะถูก ใช้ในมนต์พิธีคาถาที่นายท่านร่ายเพื่ออัญเชิญปีศาจและขยายอำนาจของลัทธิ
Those with strong magic are offered to the master to enhance his power.
ชิ้นที่มีเวทมนต์แกร่งกล้า จะถูกมอบให้นายท่านเพื่อเสริมพลังของนายท่าน เกี่ยวกับของมีค่า
How many powerful treasures has Errtu acquired thus far?
เออร์ทู หาสมบัติที่ทรงพลังได้เยอะแค่ไหนละ
That's not something I know,
เรื่องนั้นข้าไม่รู้หรอกแต่อย่างไรเสีย
but not much in Nytheria in any case.
ที่ไนเทเรียเราก็หาได้ไม่มาก
Are there
มีคนอื่นนอกเหนือ
other followers besides you searching for such?
เจ้าคอยตามหาสมบัติพวกนี้งั้นเหรอ
As far as I know,
เท่าที่ รู้
there's a more senior follower operating in South Adenthia.
ในอเดนเทียมีผู้ สาวก มีสาวกผู้อาวุโสคนอื่นที่ปฏิบัติ หน้าที่อยู่
The treasures we gather are given to him for safekeeping, then offered to the master.
สมบัติที่เรารวบรวมมาจะถูกมอบให้เขาเพื่อ ความปลอดภัย
He surely knows how to enter the temple.
แล้ว มอบแด่นายท่าน เขาต้องรู้วิธีเข้าวิหารแน่นอนนะไม่ถามเพิ่มถ้าเช่นนั้น
That being as it is, would you two,
ท่านผู้มีเวททั้งสอง
three,
ทั้งสามจะฝากข้าไปได้ ไหม
Since you've talked,
ในเมื่อเจ้ายอมเปิดปากเราก็จะปล่อยเจ้า
I'll let you go. Nevertheless,
แต่ทิ้งอาวุธ กับชุดเกราะของเจ้าไว้
leave behind your weapon. You deserve a taste of what it's like to face the demons in the forest with no.
เจ้าควรได้รู้ รสชาติการเผชิญ หน้ากับปีศาจในป่าด้วยมือเปล่า โอเค แหวนดาดดื่นนะครับ อันนี้แหวนของไอ้ตระกูลนั้นเนาะ และอันนี้ก็คือ อ๋อตา ก็คือสาวกไม่ใช่สาวกของไอ้เทพโกลาหลเนาะ อันนี้เป็นสาวกของตัวละครที่ที่มาจากโลกเดียวกับดริสเนาะ เป็นคู่ปรับของดริส ชื่อว่าเออร์ทูเนาะ
Rightfully rewarded.
พอเขามาเสร็จแล้วแบบเทพมากก็มีคนมาหลงไหลนะครับ แล้วก็เป็นลูกน้องของไอ้นี่ไป โอเคมาต่อ แหวนวงนี้น่าจะเป็นแหวนวงที่ลูกค้าคนหนึ่งของข้าทำหาย ข้าต้องกลับไปที่อาบาเทียเพื่อคืนมันให้กับเจ้าของแล้ว ท่านจะทำอะไรต่อ ไป
I intend to bring the token to the address on the letter,
ข้าจะนำสิ่งของ
then continue my pursuit of Errtu until he is expelled from this plane.
ไป ตาม ที่อยู่บนจดหมายและไล่ล่าเออ ร์ทูต่อจนกว่าจะจนกว่ามันจะถูกขับไล่จากโลกนี้ไป
So,
แล้วเราจะเออข้าจะพบอีกครั้งในอาเนเทียนใต้ไหม
shall we...
ท่านล่วงหน้าไปสืบตามที่ราบต่างๆเถอะ จากนั้นข้าจะรีบตามไปหลังคืนแหวนเรียบร้อย แล้ว ห
Are you suggesting you'd like to continue tracking Errtu with me?
มายความว่าท่าน อยาก จะมาแกะรอย เออร์ทูกับ ข้าต่องั้นเหรอ คงจะดี มากถ้ามีสหายฝีมือ
I would be glad to have your companionship and skills on this dangerous road.
มากที่มี ฝีมืออย่างท่าน มาร่วมบนมาร่วมเดินทางบนเส้นทางอันตรายนี้ ข้าอยากตามหาความจริงกับผู้ปีศาจต่อไป
I imagine all these roads connect to Errtu.
ข้า คิดว่าเรื่องเลวร้าย เหล่านี้เกี่ยวข้องกับเออร์ทู นี่จะเป็นการเดิน
It'll be a perilous journey in pursuit of the truth.
ทางแสวงหาความจริงที่ เต็มไปด้วยอันตราย
Once your work is done,
หลังจากเสร็จงานแล้ว
meet me at the address in the letter.
ข้าจะ หลังจากเสร็จงานแล้วไปพบข้าตามที่อยู่บนจดหมาย โอเค นี่ก็เรียบร้อยนะ อันนี้เราก็เดี๋ยว วาร์ปไปเลย วาร์ปมาที่อาโบเทียเลย แล้วก็เดี๋ยวคืนของ ให้อ่า ให้ของตาม quest เนาะ โอเค ไอ้หน้าหมา เอาของไป นี่คือสิ่งที่ท่านถูกขโมย หรือเปล่า
Found it.
ท่านเจอ แล้ว
Let me see it.
ขอข้าดูหน่อย
Oh,
สภาพย่ำแย่ มาก
it's in a terrible state.
แย่กว่าแต่ก่อนมากนะ
Never mind.
ช่างเถอะ มันไร้ประโยชน์แล้ว เจ้าเก็บไว้เถอะ
It's useless. Consider it your reward.
ถือซะว่าเป็นรางวัลของ ข้าข้าจะจ่าย
And I'll only be paid half the fee.
ค่าตอบแทนเพียงครึ่งเดียว
What? What's that look for? This rubbish you brought is useless to me.
ทำไม ทำหน้าอย่างนั้นล่ะ ขยะที่ท่านเอามามันไร้ประโยชน์ ท้าทายแม่งเลย ในเมื่อเจ้าผิดข้อตกลงข้าก็ไม่จำเป็นต้อง สุภาพ
This is Arbortea Castle.
แต่ ที่ที่นี่คือ
The guards all have their eyes on you.
ภาษาอาบอ เทียนะ องครักษ์ทุกคนจับตาดูท่านอยู่
All right, all right, all right.
เออก็ได้ ก็ได้ เอานี่ค่าธรรมเนียมเต็มจำนวน
Take the full fee.
ไอ้จอมเจ้าเล่ห์เอ้ย
Schemer.
แหมแม่งน่ากระทืบจริงนะครับ ใช้งานเราอย่างกับหมาเลยฮะ คนเท่ากันแท้ๆ อ่ะ โอเค ก็ เดี๋ยว quest เนี่ย ตอนนี้ quest เนาะก็เริ่มเริ่มแล้วเนาะเราได้รู้ว่า เอ่อริชเนี่ยมาจากต่างโลกเนาะแล้วก็ที่มาเนี่ยมาเพื่อจะมาไล่เออร์ทูเนี่ยออกจากโลกของเราเนาะดังนั้นเราน่าจะต้องร่วมมือกับ ริชเนี่ยในการไล่เนาะซึ่งน่าจะ เยอะเลยแหละเดี๋ยวเราจะต้องไปไล่เคลียร์ quest เนาะของริชเนาะก็สำหรับตอนนี้ผมว่าเราน่าจะเล่นมานานระดับหนึ่งแล้ว เดี๋ยวขอตัดจบที่ตรงนี้ก่อนเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวตอนถัดไปเนี่ยเรามา ดำเนิน quest กันต่อนะครับก็สำหรับตอนนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับสวัสดีครับ